สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมา อำเภอปากพนังนะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับตอนนี้กำลังเดินทาง อยู่บนถนนสี่เลนนะครับเส้นทางจาก นครศรีธรรมราชไปอำเภอปากพนังนะครับ บริเวณนี้จะเป็น บ้านแสงวิมานนะครับ บ้านเกาะเสือ จะมี ส้มโอทับทิมสยามนะครับ <coughs> เป็นแหล่งแหล่งปลูกส้มโอทับทิมสยามแหล่งใหญ่นะครับ บ้านแสงวิมานนะครับ นี่จะมี แผงมาขายอยู่ ริมถนนนะครับ เป็นระยะระยะ ส้มโอทับทิมสยามนี่เป็นส้มโอที่รสชาติดีนะครับ เนื้อสี เหมือนทับทิมนะครับ ก็เป็นสินค้าที่สำคัญของอำเภอปากพนังนะครับสินค้าเกษตรนะครับ ผลผลิต ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่บ้านไร่วังพยอมไม่ได้แวะนะครับ เดี๋ยวจะมี ภารกิจอยู่ ข้างหน้านะครับต้องไป ทำภารกิจเดี๋ยวจะไม่ทันกับเวลานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ปากพนังนะครับ แต่ว่าบ้านไร่วังพยอมจะไม่เข้าไปในตลาดนะครับ ตรงนี้ แยกข้างหน้านี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตลาดปากพนังฝั่งตะวันตกนะครับ ปากพนังนี่จะมีแม่น้ำปากพนังผ่านกลาง กลางเมืองนะครับกลางเมืองปากพนัง ด้านนี้จะไปปากพนังฝั่ง ตะวันตกนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายอันนี้เราข้าม ข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำปากพนัง นะครับ ข้ามไป ฝั่งตะวันออกนะครับ นี่นะครับ เมืองจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ พอข้ามฝั่งมาก็จะเป็นปากพนังฝั่งตะวันออกนะครับ ไว้โอกาสหน้าบ้านไร่วังพยม จะพามาเที่ยว ชมเมืองปากพนังนะครับ เมืองที่มีความสำคัญ ตั้งแต่ นานมาแล้วนะครับตั้งแต่โบราณ ตอนนี้ก็มี เอ่อเรือประมงก็ยังมีอยู่นะครับปากพนัง ท่าเทียบเรือปากพนัง อันนี้เรามุ่งหน้าไป สู่ชายทะเลปากพนังนะครับ จะเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะถนนจะเลียบเลียบชายฝั่งนะครับเดี๋ยวจะได้ดูบรรยากาศนะครับ สำหรับปากพนังจะมี มีผลผลิตอย่างหนึ่งนะจากธรรมชาตินะครับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหน้ายังมีอีกนะครับ เป็น แห้วนะครับ แต่ไม่ใช่แห้วแบบแบบที่ อ่าเขามาทำทับทิมกรอบอะไรนะครับ อันนี้หัวจะเล็กนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะแวะซื้อแห้ว นี่นี่ นี่นะครับเราจะมาซื้อแห้วกันนะครับ แห้วแห้วใกล้พือครับ ถุงยี่สิบนะ แห้ว ถุงละยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
เอาสองถุงครับ นี่ถุงถุงเล็กประมาณ ถุงละกี่เม็ดเนี่ย
<laughs> เป็นแก้วแก้วเล็กค่ะ
นะ เป็นแก้วแก้วเหล็ก
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับซื้อแห้วนะครับ สมหวังนะครับสมหวัง นี่นะครับเป็นแห้ว พันธุ์ของที่นี่นะครับ ของปากพนังนะครับ เอ่อจะขึ้นอยู่เนี่ยซ้ายขวาของเรานะครับเป็นที่ ที่ชุ่มน้ำนะครับที่น้ำท่วมขังน้ำแช่อยู่ อ่า ถุงยี่สิบบาทก็ไม่แพงนะครับ แม้จะนิดเดียวเพราะว่า เขาจะไปขุดมาได้นี่ต้องแช่น้ำนะครับแช่น้ำ ถึงจะเอามาได้ลำบากนะครับ นี่นะครับรสชาติก็จะจะมันๆนะครับ หัวจะโตกว่าแห้วหมูหน่อยนะครับ มีเฉพาะที่นี่นะครับ ปากพนัง เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมขออนุญาต รับประทานแห้วก่อนนะครับ อืม ชาติจะมันๆนะครับเนื้อจะแน่นๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามบ้านไร่วังพยอมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ